สำหรับส่วนประกอบ โครงสร้างต่างๆของกระจับปี่นั้นถูกสร้างขึ้น ก็ล้วนแต่มีสัญญะ นะครับ เช่นใบพาย ที่เป็นส่วนโค้งๆงอไปด้านหลังนั้นนะครับ ก็เปรียบเสมือนนาคนะครับ นาคการแผ่พังพานของนาคนั่นก็หมายความว่าเป็นการแสดงถึงนาคผู้ให้น้ำถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ส่วนคันทวน คันทวนขึ้นไปนั้นก็เปรียบเสมือนกับ ตัวแทนของพระศิวะคล้ายๆกับศิวลึงนะครับ ส่วนไพทีไพทีหรือ กล่องเสียงภาษาอังกฤษเรียกว่า sound box นั้นก็แทนโยนีของพระแม่อุมานะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นหลักผูกสายตรงนั้น ก็แทนเขาเรียกว่า ถ้าเราไปดูต้นกำเนิดต้นเขาไอ้ตรงตรงเนี้ย ไปดูที่เขมรก็จะเห็นว่าเขาทำ ตรงที่เป็นหลักผูกสายนั้นเป็นรูปคางคกหรือที่เขาเรียกว่ากิ่งกัว ในปัจจุบันศัพท์ทาง ส่วนประกอบตรงนี้ก็เรียกว่ากิ่งกัวก็คือคางคกนั่นเอง เพราะว่าคางคกเนี่ย ก็เป็นสัตว์ที่ อยู่ในตำนานอยู่ใน เขาเรียกชาดกนอกนิบาตในอีสานก็มีเรื่องพญาสุวรรณคันคากก็มีความเกี่ยวเนื่องกับเขาเรียก ประเพณีบุญบั้งไฟในการขอฟ้าขอฝนก็มีความเชื่อมโยงกัน และหากก็เชื่อว่าหากทำเป็นรูปคางคกนี้ติดไว้ แล้วก็ใส่สายเข้าไปเสียงที่ดีดออกมาก็จะเหมือนกับเสียงคางคกเสียงกบร้องก็หมายถึงว่าเป็นการขอฟ้าขอฝนเป็นการแจ้งข่าวสื่อสารไปถึงพญาแถนที่อยู่บนฟ้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ต่างๆที่มีอยู่ในกระจับปี่ การออกแบบโครงสร้างต่างๆของกระจับปี่ใน อดีตในแต่โบราณนั้นก็ล้วนแต่แฝงไปด้วยนัยยะความหมายทั้งนั้น ทั้งเรื่องของศาสนาดั้งเดิมคือศาสนานับถือผีและศาสนาที่รับเข้ามาใหม่ ทีหลังก็คือในเรื่องของพราหมณ์พิธีกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นกระจับปี่นั้นถึงใช้อยู่ใน พระราชพิธี สมโภชหรือพิธีแต่งงานของเจ้านายด้วยเช่นกัน หากเมื่อมีการ การสมโภชต่างๆ ก็จะมีนำกระจับปี่เข้าไปเล่นด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้ คำว่ากระจับปี่นั้นแน่นอนแล้วว่ามีปรากฏในสมัยอยุธยาใน วรรณกรรมวรรณคดีต่างๆนะครับแล้วก็มีปรากฏใน กฎมณเฑียรบาลไว้ด้วยนะครับอันนี้ความว่าอันหนึ่ง ในท่อน้ำสระแก้วผู้ใดขี่เรือครึเรือประทุนเรือกูบ แลเรือมีศาสตราวุธแลใส่หมวกคลุมหัวนอนมาชายหญิงนั่งมาด้วยกัน อันหนึ่งทะเลาะ ตีด่ากันร้องเพลงเรือเป่าปี่ เป่าขลุ่ยสีซอดีดจะเข้กระจับปี่ตีโทนทับโห่ร้องนี่นั่นเนี่ยตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่ากระจับปี่นั้นเป็นที่นิยมทั้งในหมู่ของชาวบ้านแล้วก็ใช้อยู่ใน วังหลวงด้วยเห็นว่ามีการนำ จะเข้มีนำเครื่องดนตรีต่างๆลงไปร้องเล่นในเรือพอทีนี้ก็สนุกกัน เกินไปแล้วก็ลืมควบคุมเสียงเสียงนั้นก็ พอแต่ก่อนคนนั้นสัญจรไปมาทางน้ำถูกไหมครับแล้วก็ในเขตพระมหาในวังก็จะเป็นลักษณะที่มีแม่น้ำเป็นคูคลองล้อมรอบก็ส่งเสียงดังตัวนี้ก็ถึงต้องมีกฎมณเฑียรบาลออกมาควบคุมว่าถ้าใครฝ่าฝืนได้ส่งเสียงดังเข้าไปข้างในก็จะได้รับโทษตัวนี้ ก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งนะครับว่านั้นมีมีกระจับปี่แล้วนะครับทีนี้นอกจากนอกจากนี้แล้วนอกจากกฎมณเฑียรบาลแล้วก็ยังมี ปรากฏในหนังสือจินดามณีของ พระโหราธิบดี แต่งเมื่อครั้งแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับที่ท่านได้แต่งเพื่ออธิบายวิธีแต่งกาบกลอนโคลงและฉัน ในในหัวข้อ ลิขิตคำฉันที่ได้กล่าวกระจับปี่ไว้ว่านางขับขานเสียงแจ้วพึงใจ ตามเพลงกลอนกลในภาพพร้องมโหรีบรรเลงไฉนซอพาด ทับกระจับปี่ก้องเร่งเร้ารันจวน นี่ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่แสดงว่ากระจับปี่นั้นก็มีใช้บรรเลงอยู่ในวงมโหรี นะครับ มโหรีในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นมีทั้ง มีสองรูปแบบด้วยกันคือมโหรี หลวงแล้วก็มโหรีราชมโหรีหลวงก็คือมโหรีที่ใช้ขับกล่อมเจ้านายในวังนะครับก็มีสองประเภทด้วยกันที่มีกระจับปี่บรรเลงร่วมด้วยก็คือวงมโหรีเครื่องสี่และวงมโหรีเครื่องหก วงมโหรีเครื่องสี่ก็ประกอบไปด้วยซอสามสายกระจับปี่ ทับและผู้พักร้องที่เป็นผู้ตีกรับพวงนะครับและอีกประเภทหนึ่งของวงมโหรีหลวงก็คือวงมโหรีเครื่องหกมีซอสามสายมีกระจับปี่ มีขลุ่ย มีโทนทับแล้วก็มีกระจับปี่โทนทับแล้วก็มี กรับพวงขอโทษทีครับมีทั้งหมดหกชิ้น ในปัจจุบันหากเราเห็นมีผู้เล่นห้าคนนั้น ครูก็จะอธิบายว่าคำว่าเครื่องหก ไม่ได้หมายถึงว่าต้องมีคนครบหกคนแต่หมายความว่า คนที่ตีโทนรำมนาอาจเป็นคนเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นให้ดูนับจำนวนเครื่องเป็นหลักนักศึกษาบางคนก็จะเข้าใจดูรูปภาพหรือดูวิดีโอที่เอ๊ะอาจารย์ครับทำไมเครื่องหกอาจารย์ทำไมมีคนเล่นแค่ห้าคน มันมีคนคนหนึ่งที่เล่นทั้งบรรเลงทั้ง โทนและรำมนาอยู่ในในในคนคนคนเดียวกันเพื่อประหยัดคนนั่นเองนะครับแล้วก็มีคำว่ามโหรีราษฎรก็คือเป็นเครื่องบันเทิงใจดนตรีเครื่องสายเป็นส่วนใหญ่ที่ ราษฎรนำมาร้องเล่นเป็นเพลงเรือกันนะครับหรือเล่นสักวาอะไรตรงนี้อะไรกันก็เป็นว่าด้วยเรื่องของมโหรีราษฎรนั่นเองนะครับ เมื่อเข้ามาถึงในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั้นก็ยังถูกอยู่ก็ยังอยู่ในวงมโหรีอยู่เพราะมีการพัฒนาอะไรต่างๆมีการเพิ่มปี่พาทย์เข้ามาในวงมโหรีดั้งเดิม แล้วก็พอเพิ่มเข้ามานั้นเครื่องปี่พาทย์ก็ต้องลดขนาดลงมาด้วยนะครับก็ยังมีในวงมโหรีเครื่อง แปดมโหรีเครื่องสิบสี่อะไรต่อมีอะไรแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าถ้าศึกษาไปไปมากๆในชั้นหลังก็จะเห็นว่ามีเครื่องมีกระจับปี่บรรเลงอยู่ภายหลังนั้น ก็ กระจับปี่ก็ชักจะไม่ไม่ได้มีบทบาทตรงนั้น ในประเด็นว่าคือมีเหตุผลที่เขียนไว้ว่ากระจับปี่นั้นมีน้ำหนักเบาและเสียงดังอันนี้ก็ครูก็เห็นต่างอยู่ว่ากระจับปี่ก็เสียงดังนะครับแต่ว่าน้ำหนักมากก็ก็มีที่หนักมากเราก็ทำให้เบาได้แต่ประเด็นมันหมายความว่าคือเมื่อนำมาเล่นกับวงเครื่องสายแล้วก็วงปี่พาทย์นั้นลักษณะทำนองนั้นมันเร็วเร็วการเดินทำนองนั้นเร็วก็อาจจะไม่สะดวกต่อการเดินทำนองของกระจับปี่นะเพราะกระจับปี่แท้ๆจริงแล้วเอามาไว้ประกอบการขับลำนำนะครับขับลำนำ สำหรับผู้ร้องก็ดีดไปห่างๆอย่างนี้ก็จะถึงจะถูกต้องนะครับแล้วก็ยังคงหลักฐานปรากฏว่ากระจับปี่นั้นใช้อยู่ในเพื่อการขับกล่อมพระมหากษัตริย์ อยู่ในสมัยการที่ห้านะครับใช้ขับกล่อมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่เป็นวงมโหรีเครื่องสี่นะครับซึ่งก็มี เจ้าจอม ชุดสุดท้าย ที่ได้ทำหน้าที่ บรรเลงกระจับปี่สีซอสามสายตีทับขับร้องถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าหัวมีสี่มีสี่ท่านมีสี่ท่านด้วยกันก็คือเจ้าจอมสังวาลอมาตยกุลนะครับท่านทำหน้าที่ดีดกระจับปี่ประจำวงมโหรีฝ่ายใน ท่านที่สองคือเจ้าจอมประคองอมาตยกุลสีซอสามสายประจำวงมโหรีฝ่ายในท่านที่สามเจ้าจอมมันดาเหมอมาตยกุลขับร้องและตีเครื่องกำกับจังหวะด้วย และเจ้าจอมมันดาวาดกัลยาณมิตรผู้ตีเครื่องกำกับจังหวะในวงมโหรีฝ่ายในนะครับ ช่างทำกระจับปี่ในปัจจุบันนี้ที่ยังสามารถทำ กระจับปี่ได้ถูกต้องตาม กระสวนโบราณคำว่ากระสวนนี่คือ มาตราสัดส่วนนะครับ ได้ก็คือ ช่างบุญรัตน์ทิพย์รัตน์ชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านนี้เป็นช่างที่มีฝีมือในการทำกระจับปี่และซอสามสายท่านได้รับการถ่ายทอดการทำเครื่องดนตรีไทยราชราชสำนักจากอาจารย์ภาวาสบุญนาคและการทำซอสามสายจากศาสตราจารย์อุดมอรุณรัตน์นะครับ ก็มีอีกอย่างที่อยากจะ เสริมเข้าไปอีกนิดหน่อยว่าคือ เรื่องของลานาฬิกาซึ่งก็มีผู้ที่สนใจแล้วก็สอบถามเข้ามาบ่อยครั้งว่า ใน กล่องเสียงของกระจับปี่นั้นที่เสียงดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนั่นเป็นอะไร เป็นลานาฬิกานะครับลานาฬิกาโบราณขนาดใหญ่ๆอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่เข้าไปหมดอย่างนี้นะครับบางอย่างก็มีลักษณะเป็นเป็นกลมๆอยู่แล้วก็ขบๆแล้วก็สามารถเสียบใส่กับก้านคันทวนได้หรือหากที่มีเป็นแบบแบบเช่นนี้ก็สามารถเอาออกก่อนแล้วก็สามารถลนไฟแล้วก็เอาไปเสียบตรงก้านได้ ก็จะมีภาพแค่เห็นเป็นภาพว่าคือสามารถเสียบตรงนี้ได้มันก็จะเพิ่มความก้องกังวานนะครับและกระจับปี่นั้นในอดีตแล้วก็ไม่ต้องเจาะรูด้านหน้านะครับเพราะว่าต้องการเสียงที่ก้องกังวานไพเราะที่พอดีนะครับแต่ก็มีความลับอยู่ว่า ถ้าไม่มีรูช่างบอกเคยทำวิจัยแล้วก็สัมภาษณ์ช่างบุญรัตน์ท่านก็บอกว่ามันก็ต้องมีรูหายใจด้วยแต่ถูกซ่อนไว้อยู่ตรงที่หลักผูกสายเป็นรูเท่ากับปลายตะเกียบเช่นเดียวกันกับของชาวเขมรเขาก็มีตรงนั้นอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะถ้าสิ่งไหนที่ไม่มีรูระบายอากาศเลยก็หายใจไม่ออกช่างบอกก็คือหมายความว่ามันไม่ดังนั่นเองก็ต้องมีมีอยู่ด้วยด้วยกันนะครับกระจับปี่ในอดีตนั้น เอ่อทำจาก เส้นไหมนะครับในปัจจุบันนั้นเส้นไหมก็หาเส้นไหมมีแต่ไหมคนคนช่างคนที่จะผลิตสายไหมที่เป็นกระจับปี่นั้นไม่มีก็ยากก็เลยต้องใช้สายไนลอนหลักฐานที่ปรากฏชัดเจนว่า มีการใช้สายไหมก็คือ จาก กระจับปี่เก่านะครับที่ศาสตราจารย์พงศิลป์ท่านตกทอดมาจากคุณพ่อของท่านที่เป็นของเก่าสมัยรัชกาลที่ห้านั้นก็มีเศษ สายไหมติดมาอยู่นะครับนั่นก็เป็นประจักษ์พยานว่าเดิมทีนั้นกระจับปี่ของไทยเรานั้นก็ ทำมาจากเส้นไหมนะครับ ในปัจจุบันถึงแม้ว่า กระจับปี่นั้นจะ สูญหายใช้คำว่าสูญหายได้เพราะว่าไม่ได้นำมาใช้เป็นวงในในปกติในที่ใช้บรรเลงกันอยู่ทั่วไปแล้วนั่นก็ตามแต่ว่าก็ได้มีการรื้อฟื้นกันมานะครับและมีการทำวิจัยโดยศาสตราจารย์พงศิลป์อรุณรัตน์ท่านก็ได้ทำวิจัยเกี่ยวกับโมรีในสมัยอยุธยาไว้ด้วยก็มีแล้วก็ทั้งนี้ครูเองก็ได้มีโอกาสได้ไปทำหน้าที่บรรเลงดีดกระจับปี่นักศึกษาสามารถไป เข้าไปชมในช่อง YouTube ของศาสตราจารย์พงศิลป์ก็คือ Professor พงศิลป์อรุณรัตน์ภาษาอังกฤษ search เข้าไปนักศึกษาก็จะสามารถดูว่าลักษณะการเล่นการบรรเลงมันเป็นเช่นเช่นไรนะครับ หากนักศึกษามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับกระจับปี่ก็สามารถติดต่อทาง ช่องทาง อีเมลของครูนะครับได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอยุติ เรื่องเกี่ยวกับกระจับปี่ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ